สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่เปรียบเทียบ ห้า ข้อระหว่างพอชและก็เทนฮากใครดีที่สุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีแรงกดดันเล็กน้อยที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจหนักขึ้นนะครับในการเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งตัวเต็งทั้งคู่นะครับอย่างเอริกเทนฮากและก็มาริโซโปเชติโนต่างก็รับความสนใจจากสโมสรอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่แค่แมนยูทีมเดียวนะครับที่ต้องการไล่ลายเซ็นของสองบุคคลสาธารณะเหล่านี้ วันนี้นะครับเราจะพามาดูจุดเด่นแล้วก็การเปรียบเทียบของสองคนนี้นะครับว่ามีความแตกต่างและว่าใครดีที่สุดครับหนึ่งครับ ระบบแผนการเล่นครับของมาริโซโปเชติโนเป็นการปรับเปลี่ยนระหว่างระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง กับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับส่วนเอริกเทนฮากนั้นจะใช้ในระบบ สี่ สาม สาม สวิตช์กับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับสองครับการเคลื่อนที่ของลูกทีมในสนามส่วนมาริโซโปเชติโนครับเน้นเกม pressing ออกเทนสูงที่หนักหน่วงดุดันแล้วก็ dynamic จัดๆนะครับส่วนเอริกเทนฮากเน้นการเคลื่อนที่ขยับหาตำแหน่งเพื่อฉีกหนีการเคลื่อนที่ของคู่แข่งขยับ position อิสระในสไตล์ total football ครับสามครับการยืนการใช้พื้นที่ โปเชติโนครับเน้นความ compact ครับตรงกลางเป็นหลักแล้วก็ใช้วิงแบ็กทำงานหนักรับผิดชอบเส้นค่อนข้างเยอะทั้งระบบหลังสามแล้วก็ back four ครับโดยเน้นตรงกลางเน้นๆแล้วก็ใช้ประโยชน์ในแนวกว้างแล้วก็ลึกลงไปด้วยส่วนเอริกเทนฮากครับขยับพื้นที่ขึ้นอิสระส่วนเซนเตอร์แบ็กครับขยับออกจากตรงกลางในการเซตบอลครับเคลื่อนที่หนี pressing หรือสร้างทางจ่ายให้กับเพื่อนครับในขณะที่ตำแหน่งอื่นๆครับด้านข้างหรือด้านบนก็ลงต่ำทดแทนได้ปั้นเกมได้โดยเฉพาะแบ็กที่หุบเข้ามาเป็นตัว playmaker ได้ส่วนวิงอีกด้านครับจะเติมแล้วก็ถ้าอีกฝั่งหนึ่งต่ำลงนะครับ การยืนเนี่ยค่อนข้างไหลขยับหาตำแหน่งกันตลอด สี่ครับการเซตบอลมาริโซโปเชติโนครับใช้ในการ drop ต่ำของตัวด้านบนหนึ่งคนนะครับที่เป็นตัว Anchor Player ครับเช่นเอริกเดเออร์ครับลงไปเซตแผงลายที่เหนียวแน่นแล้วก็มีทางเลือกการจ่ายบอลทำเกมที่ปลอดภัยครับคล้ายๆกับตอนที่แมนยูนั้นเล่นหลังสามเสมือนกับมาติดหรือแม็กควายส่วนอีกเทนฮากครับเน้นการเซตบอลจากแนวหลังครับเป็นสำคัญกองหลังเนี่ยต้องใช้ความสามารถรอบด้านครับแล้วก็ยืดหยุ่นมากพอสมควรจะต่างจากพอร์ตครับที่ใช้ตัวช่วยจากแผงมิดฟิลด์และห้าครับ วิธีการเจาะและการเล่นในพื้นที่แนวกว้างมาริโซโปเชติโนครับใช้วิงรับ entertain ครับตัวเล่นตรงกลางโดยใช้ฝากบอลพาบอลขึ้นหน้าแล้วก็ปั้นให้เป็นตัวกลางครับไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์กองหน้าหรือตัวรุกหุบเข้าด้านใน half space ครับส่วนเอริกเทนฮากครับดึงคู่แข่งออกด้านกว้างให้มากที่สุด เพื่อเรียกระยะห่างระหว่างแนวรับของ defensive line ครับคู่แข่งให้เกิดขึ้นช่องว่าง พอเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ใช้เกมรุกในการเจาะช่องดังกล่าวนะครับจากการเล่นของตัวริมเส้น โดยที่ตัวทำเกมรุกของทีมนะครับจะเป็นปีกที่ส่วนใหญ่เทนฮากใช้นะครับจะเป็นปีกที่เลี้ยงบอลแล้วก็ตัดเข้าข้างใน หรือออกริมเส้นจากการ support ของ playmaker wing back ไม่ว่าใครมานะครับเขาก็จะกลายเป็นครอบครัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เราต้องรักและก็สนับสนุนผู้จัดการทีมต่อไปเต็มที่ เหมือนอย่างที่ป๋าเคยพูดเอาไว้กับแฟนบอลปีศาจแดงทั้งโลกนั่นแหละครับ นี่คือการเปรียบเทียบ ห้า ข้อนะครับระหว่างโปเชตติโนและก็เอริกเทนฮากนะครับแฟนบอลมีความคิดเห็นต่างอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ